สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู วิธีการสานแตะไม้ไผ่นะคะ เพื่อทำสะพานนะคะเพื่อนๆ
บ้านของกัน
ไม้ที่เราใช้ในการทำสะพานก็คือจะเป็น ไผ่กิมซุงนะคะ ไผ่กิมซุงที่ใหม่ปลูกไว้ อันนี้ก็ปลูกมาเป็น10 กว่าปีแล้วนะคะ เราก็จะเลือกเอาไม้ไผ่ที่มันแก่แล้วนะคะ เพื่อที่เราจะเอามาผ่านะคะ แบบนี้นะคะ
ยัง
ผ่าเพื่อทำสะพานนะคะเพื่อนๆ ผ่าเป็นซี่ๆแบบนี้เนาะ กิมซุงต้นหนึ่งเนี่ยนะคะ ท่อนหนึ่งเนี่ย เราจะสามารถ ผ่าไม้ได้ประมาณ6อันนะคะเพื่อนๆ ผ่าแบบนี้ได้6อันเนาะ อันนี้ก็คือจะมี คนมาช่วยทำกันเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือ
เยอะมาก
เป็นแตะที่เราสานเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่สานเสร็จแล้ว นะคะ ก็คือเป็นไม้ใหญ่ไม้เล็กสลับกันไปนะคะ ที่เราต้องสลับไม้ใหญ่ไม้เล็กเพราะว่าเพื่อความคงทนแล้วก็แข็งแรง นะคะ เอาไม้เล็กกับไม้ใหญ่สลับกัน นี่นะคะ
น้ำ
นี่
หลากเยอะมาก็
อันนี้ก็คือ
ยืมไป
ทำสำเร็จไปอันที่2 แล้วนะคะเพื่อนๆนี่เสร็จแล้ว
อ๋อ ยืมไปอีกนะยืมกับว่าคืนอีกนะ
ไม่กลับคืนมา
ยืมเอาไปเลย
เห็นไหมคะ
เอาว่างเลย
อันนี้คือทำเสร็จละ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาปูนะคะ สะพานแบบนี้ <coughs> สะพานตรงนี้ก็คือเราทำไว้เพื่อเอามอเตอร์ไซค์ข้ามน้ำนะคะ ขับผ่าน
เดี๋ยวดินขุดดินคุ้มเนี่ย
นี่ อันนี้ ไม้ที่เป็นโครงสร้างข้างล่างก็จะเป็นไผ่กิมซุงเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือส่วนของใหม่จะอยู่ ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งหมู่บ้านนะคะ แต่ว่าฝั่งนี้จะเป็นฝั่งส่วนของใหม่นะคะ มันจะมีลำธารเขาเรียกว่าน้ำยาวกั้นอยู่นะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นต้องมีสะพานนะคะ ข้ามน้ำ ถ้าหน้าฝนนี่เราจะใช้สะพานแขวน อันนู้นนะคะ สูงหน่อย อันนี้ก็คือหน้าน้ำหลากจะใช้สะพานนี้ แต่ช่วงนี้คือ น้ำไม่นองละ เราก็จะใช้ทำสะพานเอามอเตอร์ไซค์ข้าม เราจะได้ไม่ต้องเดินไกลนะคะ เรามาดูขั้นตอนวิธีการทำ เบื้องต้น ขั้นตอนแรก นำไม้มาเป็นโครงข้างล่างก่อน 3 ท่อนนะคะ 3 อัน แล้วก็ มีไม้รองตรงพื้นตรงนี้อันนึง อันแรก หลังจากนั้นเราก็จะสานแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่เป็นการประยุกต์นะคะ ประยุกต์เอาไม้ไผ่ ใช้วัตถุดิบธรรมชาตินะคะ วัสดุธรรมชาติ มาทำ นี่เราจะค่อยๆเรียงๆนะคะ เราจะเรียงกับพื้นก่อน ให้โครงสร้างเขามั่นคงก่อนเราถึงจะจับตั้งขึ้นนะคะเพื่อนๆ จะใช้คนในการทำช่วยกันทำนะคะ ประมาณ2คนนะคะ ในการสานนะคะ ช่วยกันจะเสร็จเร็ว จริงๆก็ทำคนเดียวได้ค่ะ แต่ว่ามันจะช้า แต่ถ้ามี2คน คนนึงเป็นคนยื่นไม้ คนนึงเป็นคน สานก็จะเร็วขึ้น
อ่ะยก
อันนี้พอเสร็จแบบนี้แล้ว
กลาง
ก็จะยกขึ้นนะคะ ตั้งขึ้นเพื่อให้สานง่ายขึ้นนะคะเพื่อนๆ ค่อยๆประกอบค่อยๆทำนะคะ
นั่น
ใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาลงแบบนี้ นี่
สลับบาง
เราหนาสลับบาง เพื่อให้ หัวแตะเราตรงนี้มันแข็งแรงนะคะ เวลาคนเดินหรือว่ามอเตอร์ไซค์ขับข้ามมันจะได้ไม่หล่มนะคะ ความยาวความสั้นของแตะที่เราสานเนี่ย เอาที่เราสะดวกเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ที่สวนเราจะใช้ประมาณนี้นะคะ
กลางมันคือ อ๋ออีกอันหนึ่งเอาอันใหญ่ๆเลย
อีกอันนึงก็ครบแล้ว
หนาๆเลย
โอเค โอเค เรียบร้อยนะคะ เมื่อเราสานเสร็จแล้วเราก็จะยกไปไว้ที่สะพานนะคะ เพราะเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องสานอีกกี่อันนะคะเพื่อนๆ นะคะ เราก็จะเรียงต่อกันไปแบบนี้นะคะ นี่
เนี่ย
ง่ายไหมคะ นี่ หลังจากที่เราสานแตะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเอาแตะที่เราสานเสร็จแล้วมาปูนะคะ ทำเป็นสะพานแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็คือถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการเก็บรายละเอียดนะคะ
ของบางห้อง
โดยการ เอาตะปูนะคะมาตอกยึดนะคะเพื่อนๆ
เดี๋ยวนี้เอ๊ะ
เพื่อไม่ให้สะพานขยับหรือเคลื่อนนะคะ เพื่อความแข็งแรงคงทนนะคะ
ฮ้อนฮ้อนลองน้ำให้จ้ะ
นี่ อันนี้คือสะพานไม้ไผ่ของเราจะเสร็จแล้ว เก็บรายละเอียดนะคะ เก็บรายละเอียด บรรยากาศที่นี่สวยงามมากนะคะ สวนซีอองฟาร์มของเรานะคะ บรรยากาศดีมากๆ อันนี้เป็นสะพานข้ามน้ำ ระหว่างสวนซีอองกับหมู่บ้านนะคะ
ผมไม่ถามไม่เขาจ๋า
งดงามมาก
ถามเลย แสงจะสวยนะที่นี่บังนี่ที่ก่อนนี่บังอะ
อ๋อ สวยมากเลย บรรยากาศดีนะคะ ลำธารน้ำใสๆนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะมีสะพานใช้แล้วนะคะ คนก็ข้ามได้ รถมอเตอร์ไซค์ก็ข้ามได้นะคะ ข้ามไปหมู่บ้านฝั่งโน้นนะคะ นี่ แล้วก็ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปที่สวนซีอองฟาร์มของเรา นี่นะคะ อยู่กับธรรมชาตินะคะ ใช้วัตถุดิบธรรมชาติให้เป็นประโยชน์นะคะ ไผ่กิมซุงของเรานั่นเอง สามารถทำสะพานได้ทุกปีนะคะเพื่อนๆ ไหมปลูกไว้ประมาณ10 ปีได้กินหน่อด้วย แล้วก็เป็นไม้ไว้ใช้สอย ไว้ทำสะพาน ไว้ทำแปลงผัก ทำรั้วได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ไหมก็มีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมในคลิปหน้า ไหมจะมีสาระอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ ฝากติดตามและรับชมด้วยนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
โอ้ย นี่บ่ได้ บ่ได้